อุ้ยอุ้ยท่านาฬิกาสวยมาก
Holla, holla, we going down to not this right. HG, we certified. Alpha, alpha, we go ride or die. Into the galaxy, not a vibe. Down, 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 down. Tell me if you're down, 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 down. Your body swerving left, right, left, right.
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MY K ME KEN ใครไม่เคนพี่เคนเจ้าเด้อจ้า วันนี้มา reaction อีกแล้วนะคะทุกคนเป็นการกลับมา reaction การเดบิวต์ของ Girl Group จากรายการ Survival นั่นเองนะคะทุกคน นั่นคือการเดบิวต์ของ Girl Group วง IZNA ค่ะ ซึ่งฉันน่ะลังเลมาตลอดว่าชื่อวงชื่ออะไรเนาะไอนาไอซ์นาไอจือนาอะไรอย่างงี้สรุปก็คือชื่อวง IZNA นั่นเองนะคะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปจากค่าย Wake One แล้วก็เป็นเกิร์ลกรุ๊ปจากรายการ I-LAND 2 นั่นเองนะคะ แล้วก็มีทั้งหมด 7 คน member เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันก่อนดีกว่า ซึ่งฉันอะบอกเลยว่าฉันไม่ได้ติดตามรายการนี้เลย แต่ว่ารู้กันมีอยู่ของวงนี้ว่าแบบเออเดี๋ยวเท็ดดี้จะมาช่วย produce ให้ ไม่รู้ว่า produce เพลงในรายการด้วยไหมจำไม่ได้แล้วแต่ว่าเท็ดดี้จะมาช่วย produce ให้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไป reaction ตามลำดับคะแนนกันเลยดีกว่านั่นเองนะคะ คนแรกก็คือจองอึนนะคะ ซึ่งจองอึนคืออายุ 17 ปีเกิด 4 กันยา 2007 oh my god 17 ปี อุ้ยแต่ก็ถือว่าไม่ได้แบบเร็วเกินไปเปล่า 78 คือตามมาตรฐานนะ ฉันรู้สึกว่าเป็นมาตรฐานที่ตั้งแต่ gen แรก ๆ ที่ทำกันมาอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน คนต่อไปเลยก็คือว่าพยายามจำหน้าอยู่นะ จีมิน ซึ่งจีมินก็ได้ที่ 2 ไปของรายการนั่นเองนะคะ อายุ 19 ปีนี้เออถือว่าเป็นการเดบิวต์ที่โอเคนะ เป็นคนเกาหลีใต้เหมือนกัน อุ้ยแต่หน้าแบบหน้าดูอินเตอร์เหมือนลูกครึ่งมากอะมาคนต่อไปนะคะ คนต่อไปก็คือจียุนอุ้ยแต่หน้าเหมือนเจสเตซีเลย จียุนนั่นเองอายุ 19 ปีนะคะ คนนี้ ซึ่งก็เป็นคนเกาหลีใต้เหมือนกัน คนต่อไปก็คือโคโค่ญี่ปุ่นแน่นอนไม่ต้องอ่าน ฉันก็รู้ว่าเป็นคนญี่ปุ่นแน่ๆอะไรอย่างนี้อายุ 18 ปีนะคะทุกคนโคโค่เป็นคนญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็คนที่ 5 ก็คือชื่อซารังอุ้ยชื่อน่ารักอะซารังเฮอะ18 เมษายน2007ว้ายคนเกิดเดือนเมษาเขาสวยๆทั้งนั้นแหละอายุ 17 ปีนะคะทุกคน ไม่เกี่ยวอะไรเลยกู เป็นคนเกาหลีเหมือนกัน แล้วก็คนที่ 6 ก็คือไมหรือว่ามาอิ ไมหรือว่ามาอินั่นเองนะคะทุกคนไมหรือโทมิโกะไมเกิด 28 ตุลา2004 ปัจจุบันอายุ 10 ปี เป็นพี่ใหญ่ของวงด้วยนี่ต้องมาก ฉันว่าวงนี้อาจจะแบบเป็นตัวแม่ได้เลย เพราะว่าอายุคือถูกต้องมากจริงๆนะคะ ทุกคนเป็นคนญี่ปุ่นเนาะแล้วก็คนสุดท้ายก็คือเซบีเซบีอายุ 16 ปี เป็นมักเน่ของวงนะคะนี่แล้วก็น้องเป็นคนเกาหลีเกิด 2008 นะคะ อันนี้คือข้อมูลวงที่ฉันพอจะรู้แต่ว่าไม่ไปหาความหมายวงหาไม่เจอว่ะว่าความหมายวงแปลว่าอะไรอีจืน่าอีจืน่านะคะ ทุกคนคือประกาศผู้ชนะตั้งแต่ตอนเมื่อเดือนสิงหาที่ผ่านมาแล้วก็มีทีม The Black Label มาช่วยทำเพลงนั่นเองก็เดี๋ยวเราไปดูซิงเกิลเดบิวต์กันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ คือฉันน่ะเห็นว่า วงยังไม่เดบิวต์ใช่ปะแต่ว่าคือส่งไปขึ้น stage นู่นนี่นั่นเยอะมากจริงๆ แล้วก็ชื่อเพลงเดบิวต์คือ IZNA เลย น่าสนใจก็เดี๋ยวไปดูกันใครที่แบบมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถบอกได้นะคะทุกคนบอกได้เลยไม่โกรธไม่โกรธฉัน reaction ด้วยความที่ไม่คาดหวังอะไร เพราะว่าฉันไม่ได้ตามวงแล้วก็ไม่ได้แบบรู้ว่าเขาจะไป way ไหนอะไรอย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นการ reaction ในมุมของคนที่เป็นมักเกิลมากๆเลยก็แล้วกันนะคะ ไปค่ะ let's go โอ้ แต่ทุกคนดูเป็นแบบ like a model มากอะ นี่น้องคนนี้ที่หนึ่ง อุ้ย MV อุ้ยไว้แบบ clean clean minimal โอ้ That's me เหรอ โอ้
Watch you move 아름다움 잠깐 봐도 마치 slow-mo
มีความเป็น beat แบบ
Beautiful pain
ไปทาง
널 아프게 해
ฮิปฮอปนิดหน่อยหุย
믿을 수 없다고
หุยแต่ MV ดีนะ
지켜 보기 나 해. Okay, okay. Oh my god, talk about looking up, make you say ooh la la la.
โอ้ท่อนนี้สวยมาก
가에 들리는 소문은
สวยมากน้องคนขวาสุดอะ
Runway 같은 거리 위 내가 걸어가면 시선 집중 like you want me. 뒤돌아 모두 stop. Who that girl is na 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 na
โห
na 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 oh na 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 Oh that girl is na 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 na
เสียงแฟลช
na oh na na na
โอ้โหเต้นแบบ นำเพลงมากอะ
That Wonder Woman so no wonder who they wanna be.
เฮ้
Wonder who the girl is.
เฮ้โอ้ยเป็นแม่เหล็กเป็นแม่เหล็กดึงดูดทุกอย่าง
날아다녀 like 23 더 높이 지 않은 spot 여기 꼭대기 어두운 밤하늘 아래 눈빛 glitter.
อุ้ยคนนี้มา way แบบแรปเปอร์เหรอ
느껴져 alright, you know I'm a diva. 머리 두 발끝까지 다 charisma. Oh my god, talk about looking up, make you
ท่อนนี้สวยมากอะ สวยมากท่อนนี้ อ๋อเป็นสองคนนี้ร้องเหมือนเดิมเลย
Runway 같은 거리 위 내가 걸어가면 시선 집중 like they want me. 뒤돌아
อู้วันวี
Who that girl is na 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 oh na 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 Oh that girl is na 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 na
อาจจะยังไม่ feel hook เท่าไหร่นะ
na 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 oh na na na
แต่คิดว่าต่อไปต้องชอบแน่ ๆ เลยอะ
You have no idea They're like oh my dear 지나가던 발걸음 멈추게 해 고개 돌려 they say no way 이제 나 세상을 놀라게 해.
เสียงดีมากอะ
Who that girl is na na
โอ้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 หุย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 
Oh na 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 Oh that girl is na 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 na
มีความเป็นเหมือน tropical house อยู่
That's me, that's me.
That's me, that's me, that's me. แต่เป็น เขาทำภาพความเป็น girl gang ออกมาได้ดีเนาะแบบ ดูเป็นกรุ๊ปที่เป็นแก๊งกันเลยจริง ๆ อะไรอย่าง จบไปแล้วนะคะทุกคนกับ IZNA นั่นเอง ซึ่งก็ในเวอร์การฟังครั้งแรกฉันดีใจนะ คือช่วงเนี้ยฉันมีความเป็นคิดถึงกลิ่นดนตรีแบบ tropical house อยู่เหมือนกัน เพราะว่ามีแบบไม่ค่อยได้ทำกันเลยแบบ K-pop ไม่ค่อยเห็นทำกันอะไรอย่างเงี้ยในยุคปัจจุบันเขาจะไปทางแบบ Afrobeat กันมากกว่าอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้มีกลิ่นความเป็น tropical house มากดนตรีแล้วก็ท่อน pre hook อะสวยมากแบบโหตีหัวมันคือท่อนตีหัวเลยอะตีแบบคือท่อนเปิดท่อนอะไรคืออาจจะแบบนี่แกทำอะไรพอเฮ้ย เฮ้ย อย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนี้เลยอะ แต่ว่า hook อะฉันน่ะพื้นเพฉันไม่ชอบความแบบลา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 นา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 เยเยคือไม่ชอบเลยชอบไม่ชอบ hook ที่มันใช้ท่อนแบบนี้เลยแบบไม่ชอบเลยอะแต่ว่าอันนี้คือ drop beat แล้วหนึ่งแล้วก็พอมาใช้นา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  นะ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 แต่มันมีเสน่ห์ว่ะทำไมวะ คืออาจจะไม่ชอบนะ หมายถึงว่าอาจจะตอนฟังครั้งแรกอาจจะยังไม่คลิกแบบไม่คลิกไม่คลิกเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่มันสัมผัสได้พลังอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าเดี๋ยวมันติดหู เดี๋ยวมันจะติดหูฉันอะไรอย่างเงี้ยเออใช่แต่ว่าในการฟังครั้งแรกคือ hook ไม่คลิกฉันเลยแบบเฮ้ยจะใช้คำนี้จริง ๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยเออใช่ ก็เลยแอบเสียดายตรงท่อน hook ที่มัน drop เพราะว่ายาย pre-hook มันสวยมากๆจริง ๆ นะคะทุกคน แต่ว่าต้องใช้เวลาฉันคิดว่าฉันน่าจะชอบมากขึ้นแน่ ๆ แล้วก็ในส่วนของ MV บ้าง MV มีความเป็น setting คือมีความมินิมอลนะ ฉันรู้สึกว่าเขาค่อนข้างจับจุดใยคอนเซปต์ตัว member งัดออกมาเป็นตัวคอนเซปต์ได้ดี เพราะว่ามันมีความ clean clean แล้วก็มีความแบบโมเดลแฟชั่นวิดีโออยู่ประมาณหนึ่งผสมผสานอะไรอย่างนี้ ก็น่าสนใจเพราะว่าตัว member แต่ละคนคือมีความเป็นเหมือนโมเดลมาก มีความเป็นนางแบบกันมากอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ก็ต้องรอดูต่อไปในเรื่องของตัว MV แต่ว่า MV อะดีนะ แบบใน MV ไม่แย่เลย แล้วก็ setting ที่เป็นเซตเต้นและจอ LED ข้างหลังเป็นจออะโคตรคิดถึง Gen 2อ่ะ มันให้ไว้แบบ Gen 2 มากสำหรับฉันคือคิดถึงไปใน way นั้นเลยจริง ๆ นะครับทุกคน ส่วนเพลงก็ไม่ค่อยได้กลิ่นความเป็นเท็ดดี้เท่าไหร่นะ นอกจากท่อนฮุกท่อนฮุกคือได้กลิ่นความเป็นเท็ดดี้แล้วก็รู้สึกว่าเพลงนี้ดูมีความเป็นเคป๊อปมาก ทั้ง part ที่เป็นหลัง bridge ปุ๊บ แล้วก็ไปเป็น part นะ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 เดิน แล้วก็ค่อยพายดนตรีขึ้นมาเออรู้สึกว่ามันมีความเป็นเคป๊อปประมาณหนึ่งอยู่นะครับทุกคน เขาออก choreograph มาหรือยังอะเห็นว่าทำยอดบั้มได้ไปถึง100,000บั้มแล้วนะแกเวอร์ปะมี Showcase แล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปดูท่าเต้นของเพลง Showcase กันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรมีเพลง Time Bomb ด้วย โอเค งั้นแถมเลยโปรหมอๆพร้อมแล้วไป reaction IZNA กับเพลง IZNA Time Bomb กับงาน Showcase กันเลยค่ะ ไป let's go โอ้ยมีความเหมือนจะร้องสดนะเนี่ย
Watch how I move
โหโห
아름다움
เฮ้ย
잠깐 놔둬 마치 summer
ชีกระดูกเบอร์เดียวกันมากอ่ะ
beautiful pain 널 아프게 해. Ouch. 믿을 수 없 다 고 지켜보기나 해.
โอ้ยเก็บลายกันยังไงเนาะ
Okay, okay.
อุ้ยแล้วชอบการให้เขา เต้นเป็นลาย
Oh my god, 지켜봐 looking up, make 'em say ooh la la la.
ที่เหมือนกันด้วยนะ ถ้าฉันเป็น member ฉันขอร้องท่อนนี้
들리는 소문은 she's 뭔가 달 라.
ใช่ ขอร้องท่อนนี้ค่ะพี่
Wrong way 같은 거리 위 내가 걸어가면 시선 집중 like they want me. 뒤돌아 모두 stop. Who that girl is na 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 oh na na na. Oh that girl is na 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 na
น่าสนใจนะ
na
ถึงแบบว่าฉันจะไม่ test ความการฟังเพลงฟังท่อนฮุกแบบนานานาลาลาลาเนี่ย
That's Wonder Woman, son of wonder who they wanna be, wonder who the girl is.
โอ้โหใหญ่ ตรงกลาง คือ
It's nice me, I'm the one. 나 날아다녀 like 23 더 높 이 지 않은 spot 여기 꼭대기 어두운 밤하늘 아래 눈빛 glitter.
ลายชัดมากอ่ะ
I never show what I see in the mirror. 느 껴져 alright, you know I'm a diva.
โอ้ยตอนนี้แหละ mirror สวยมาก
머리부터 발끝까 지 다 저 izna.
แล้วคนต้องเดิน ถอยหลังอ่ะ
Oh my god, you can but looking up, make 'em say ooh la la la.
ท่อนนี้ค่อนข้าง
가에 들리는 소 문은 she's 뭔가
ตีหัวฉันมาก เดินเส้นเดินเส้น
달 라
โอ้มีคอรัส
Runway 같은 거리 위 내가 걸어가면 시선 집중 like they want me.
เอ้ย
뒤돌아 모두 stop.
โอ้
Who that girl is
แต่เขาใช้กัน perform ที่เปลี่ยน blocking บ่อยแต่ท่าเดียวกันหมดเลย มันเลยทำให้รู้สึกว่ามันยากนะ ที่จะเต้นด้วยมันพร้อมกันได้
You have no idea.
ว้าว เว็บ
They're like I'm idea. 지나가던 발걸음 멈추게 해. 고개 돌려 they say no way. 이제 나 세상을 놀라게 해. Who that girl is na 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 na
นี่ ดูดิพวกชียังหยุดพร้อมกันอยู่เลยอ่ะ
Oh na na na.
นี่
Oh that girl is na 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 oh na na na.
นี่ถ้าไปในเวที่ choreograph เหมือนกันแต่ทุกคนลายเท่ากันหมดเฮ้ย อ่ะอันนี้รู้เลย Garage หรือ Garage มาว่าปีนี้
1분 1초 매 순간 난 겁나 초조하게 나를 비추는 이 red light. 언제 어디서 터질지 몰라 Why?
ขนลุกเลยอ่ะ
두려움 so I could be the one. 달콤한 꿈은 잠시 결국에 환상인 걸.
โอ้
이런 내 맘이 고장났음 해. 아님 시간이 멈췄으면 해. Just like that.
โอ้แต่เขาทำถ้าเก็บตามบีทเฮ้ยเฮ้ย
Oh, 애써 외면할수록 더 눈앞에 데려와서 이렇게 But baby, here we are.
ถ้าฮุกโดนเส้นคือชอบเลย
We bout to blow it up and make
หุย
a scene. Whenever I'm with you, big energy 곧 터질 것만 같 아
อุ้ยดีนะเนี่ย
너와 나의 time bomb.
โอ้
We are meant to be okay,
น่ารัก มากถ้ากระโดด TIME BOMB แล้วก็ กระโดด
'cause I know what's right in the end. 곧 터질 것 만 같 아
โอ้ฉีกกระดูกเท่ากันน่ะ
너와 나의 time bomb.
โอ้ดู wave ดิ
Do this for the love. 아무도 날 못 말려. So dizzy dizzy 머리가 폭발할 것만 같아.
เล่น wave บ่อยเพลงนี้แต่เป็น
너
wave ที่แบบน่ารัก
Better stop right now. 우와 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 너와 아슬아슬 밀고 당겨 벼랑 끝에
อุ้ยแต่เขาก็ไม่ได้ fierce จนเกินไปเนาะยังมีความน่ารักน่ารักอยู่
이제까지 거리는 내 맘을 조각 거들면 터져도 난 몰라.
นี่ พาชีคือโคตรกินเรียบ
야속하면 할수록 덜 눈앞에 들어와 서로 이렇게. Baby, here we are.
เดี๋ยว wave เป็นไรปะ
We bout to blow it up and make a scene. Whenever I'm with you, big
โอ้ดู wave ยังพร้อมกันน่ะ
energy 곧 터질 것만 같아. 너와 나의 time bomb. We are meant to be okay, 'cause I know what's right in the end. 곧 터질 것만 같아. 너와 나의 time bomb. I'm ready to blow your mind. 기다렸던 time is now.
เสียงพุ่งมากอะ
I'm ready to blow your mind.
โอ
너와 나의 time out, time out, time out.
้
I'm ready to blow your mind.
โอ
기 다렸던 time is now.
้ เธอพุ่งฉันพุ่งอะ
I'm ready to blow your mind.
แต่คนนี้มันจะเป็นว่าโอ้ยโอ้ยท่านาฬิกาสวยมาก
너와 나의 time bomb, time bomb.
โอ้ ท่าเมื่อกี้สวยมาก เป็นการ wave เข็มนาฬิกาที่แบบ เปลี่ยน blocking ไปเรื่อยๆๆๆอ่ะ แกพอฉันดู choreograph ทุกคนคือดึงดูดฉันมาก ฉันรู้สึกว่าทุกคน กระดูกเท่ากันกระดูกเดียวกันน่ะ คือน่าสนใจมากแล้วก็ เพลงก็ฟังแล้วก็ดีขึ้น ฉันชอบยาย Time Bomb นะ แต่ว่ายาย izna ก็ชอบเหมือนกัน มันเป็นวายที่แบบน่ารักมากๆทั้งสองเพลง คือเหมือนเป็น feel ตัว fierce ที่เป็นมุมน่ารักของสาวตัว fierce อะไรอย่างนี้เออคอนเซ็ปต์วงแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่ชอบคือเป็นเสน่ห์เลยคืองาน choreograph ที่เพลงแรกคือจะเน้นในเรื่องของการแบบเต้นท่าเดียวกันแต่เปลี่ยน blocking แล้วมันดูมันจะยากกว่าเต้นคนละท่าแล้วก็เปลี่ยน blocking เพราะว่าเต้นท่าเดียวกันเปลี่ยน blocking มันเห็นชัดใครลายไม่เท่ากัน ซึ่งอันนี้คือเขาลายเท่ากันมากๆ เต้นพร้อมกันมากๆ แล้วก็ยายตัว Time Bomb คือท่าน่ารักมาก แบบท่าเยอะกว่าเพลงแรก แต่ว่ายังเต้นออกมาได้ลายเท่ากันช็อต wave ช็อตอะไรคือทำออกมาได้ดีมาก แล้วก็ประทับใจ part สุดท้ายที่เป็น นาฬิกา แกมันดีนะเนี่ยเฮ้ยฉันต้องขอไปฟังต่อแล้ว เพราะว่าจะรู้สึกว่าเหมือนเพลงจะโดนจริตฉันมาก ดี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 นะคะทุกคน ก็ยังไง ใครที่เป็นแฟนคลับน้อง IZNA ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ ไม่รู้ว่ามีชื่อแฟนคลับหรือยังก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคิดเห็นกับการเดบิวต์ครั้งนี้บ้าง แล้วก็เป็นยังไงบ้างกับการ reaction ครั้งนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยใกล้จะ100,000 sub แล้วทุกคนช่วยกันหน่อยนะคะ ไม่อยากพูดคำนี้อีกต่อไปแล้วฉันเหนื่อย คอมเมนต์มาด้วยนะคะทุกคนแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ คือพวกชีแจ้งเกิดโรงพยาบาลเดิมปะ ชีกระดูกเบอร์เดียวกันอะ